ครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง TK Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการการทหารและการบินรบในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือเจ็ตขับไล่ลำใหม่ที่ถูกเรียกขานว่า J-36 Tiongkok หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้คืออะไร มีจริงหรือไม่และทำไมถึงได้รับความสนใจอย่างมากจากทั้งในเอเชียและโลกตะวันตก คำว่า Tiongkok เองมาจากภาษาชาวอินโดนีเซียและมาเลเซียที่ใช้เรียกประเทศจีนดังนั้นเมื่อพูดถึง J-36 Tiongkok ก็คือการสื่อถึงเจ็ทจีนล้ำอนาคตที่ถูกสร้างภาพลักษณ์ขึ้นมาให้เป็นเสมือนเจเนอเรชันถัดไปของตระกูลเครื่องบินรบจีน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศจีนได้พัฒนากำลังทางทหารอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในด้านกองทัพอากาศเครื่องบินขับไล่ล่องหน J-20 Mighty Dragon ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในการพัฒนาเทคโนโลยีการบินรบสมัยใหม่ของจีนขณะที่ J-31 หรือ เอฟ ซี สามสิบเอ็ด เองก็ถูกออกแบบมาเพื่อการส่งออกและการใช้งานในอนาคตของกองทัพ แต่ในโลกออนไลน์กลับเริ่มมีการเผยแพร่ภาพและข้อมูลเกี่ยวกับ J-36 ซึ่งถูกอธิบายว่าเป็นเจ็ตรุ่นใหม่ที่มีความสามารถเหนือกว่าเจเนอเรชันก่อน เป็นเครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ พร้อมเทคโนโลยีขั้นสูงที่จะทำให้จีนก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในสนามรบอากาศโลก เมื่อพูดถึงการออกแบบภายนอก J-36 ถูกวาดภาพว่าเป็นเครื่องบินที่ผสมผสานระหว่างความดุดันของ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ของสหรัฐอเมริกาและ J-20 ของจีนเองลำตัวถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุคอมโพสิตใหม่ที่สามารถดูดซับคลื่นเรดาร์ได้มากยิ่งขึ้น ปีกมีรูปทรงที่ทำให้สามารถเคลื่อนไหวได้คล่องตัวแม้ในความเร็วสูง ขณะที่ส่วนหัวของเครื่องบินถูกดีไซน์ให้มี cockpit สองที่นั่ง ซึ่งถือว่าแตกต่างจากเครื่องบินล่องหนส่วนใหญ่ที่นิยมใช้ที่นั่งเดียวการมีนักบินสองคนจะทำให้สามารถแบ่งหน้าที่ระหว่างการบินและการควบคุมระบบอาวุธ รวมถึงการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในด้านสมรรถนะ J-36 ถูกอธิบายว่ามีเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่จีนพัฒนาขึ้นมาเอง ให้กำลังขับที่มากพอจะทำให้เครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงแบบซูเปอร์ครูซได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ Afterburner ความเร็วสูงสุดถูกคาดการณ์ว่าอยู่ที่ราวแมค สองจุดสอง และมีรัศมีการปฏิบัติการมากกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในทะเลและบนบก ระบบเรดาร์เป็นแบบ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายที่ล่องหนได้ในระดับหนึ่ง และยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบข้อมูลของกองทัพจีนทั้งหมด ทำให้ J-36 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบแต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบสงครามเครือข่ายเต็มรูปแบบ เมื่อมองไปที่ระบบอาวุธ J-36 ถูกอธิบายว่ามีช่องบรรทุกอาวุธภายในเพื่อรักษาความสามารถล่องหน แต่ยังสามารถติดตั้งอาวุธภายนอกได้เมื่อจำเป็นต่อการโจมตีเต็มรูปแบบ อาวุธที่สามารถติดตั้งได้มีตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศระยะไกล จรวดอากาศสู่พื้น และแม้กระทั่งอาวุธเลเซอร์ต้นแบบที่กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาสิ่งที่ทำให้หลายคนสนใจคือความเป็นไปได้ที่จีนอาจติดตั้งระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการตัดสินใจระหว่างการรบ เอ ไอ จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนักบินวิเคราะห์ข้อมูลเรดาร์การล็อกเป้าหมายและการตอบสนองต่อภัยคุกคามในเสี้ยววินาที ในแง่ของราคามีการคาดการณ์ว่า J-36 อาจถูกวางราคาให้อยู่ในระดับที่แข่งขันกับ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกาโดยมีมูลค่าประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหากเข้าสู่สายการผลิตจริงจุดนี้ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ เพราะจีนมักต้องการทำให้ประเทศพันธมิตรหรือประเทศกำลังพัฒนาสามารถเข้าถึงเครื่องบินล่องหนได้ในราคาที่ต่ำกว่าตลาดตะวันตก และยังคงได้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน นั่นหมายความว่า J-36 จะไม่ใช่แค่เครื่องบินสำหรับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเท่านั้น แต่ยังอาจเป็นสินค้าส่งออกที่จะสร้างแรงกดดันให้กับตลาดอาวุธโลก หลายคนในตะวันตกยังคงตั้งคำถามว่า J-36 มีอยู่จริงหรือไม่เพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลจีนหรือสื่อทางการของจีนเอง แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความสนใจคือภาพจำลองและข้อมูลที่ถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง มันสร้างภาพลักษณ์ว่า J-36 เป็นโครงการลับที่จีนอาจกำลังพัฒนาอยู่เบื้องหลัง และจะถูกเปิดเผยในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้าเหมือนที่ J-ยี่สิบ เคยทำมาก่อน เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบอื่นๆในปี สองพันยี่สิบห้า หาก J-36 กลายเป็นจริงมันจะต้องถูกวางให้เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ของสหรัฐอเมริกาและ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด Felon ของรัสเซียจุดแข็งของ เอฟ สามสิบห้า คือระบบเครือข่ายและการผลิตจำนวนมาก ส่วน เอส ยู ห้าสิบเจ็ด มีจุดขายที่ความคล่องตัวและราคาไม่สูงเกินไป ขณะที่ J-36 หากทำได้ตามที่มีการอธิบายมันจะกลายเป็นเครื่องบินที่ผสมผสานข้อดีของทั้งสองฝั่งเข้าไว้ด้วยกันแต่ยังคงใช้กลยุทธ์ด้านราคาของจีนเป็นตัวผลักดัน ในด้านการเมืองและยุทธศาสตร์การปรากฏของ J-36 ไม่ว่าจะเป็นเพียงข่าวลือหรือความจริง ย่อมส่งผลกระทบต่อความสมดุลทางการทหารทันที เพราะเพียงแค่แนวคิดว่าจีนอาจมีเครื่องบินรุ่นใหม่ที่เหนือกว่า J-ยี่สิบ ก็ทำให้หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดียญี่ปุ่นและแม้แต่สหรัฐอเมริกาต้องหันกลับมาทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกัน หาก J-36 สามารถบรรลุสมรรถนะตามที่ถูกคาดการณ์จริงกองทัพจีนจะสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันน่านฟ้าและการฉายกำลังในภูมิภาคได้อย่างมหาศาล เมื่อมองในมิติทางเศรษฐกิจการพัฒนาเครื่องบินล่องหนหนึ่งรุ่นต้องใช้งบประมาณมหาศาล การที่จีนกล้าลงทุนสร้างโครงการเช่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจในเศรษฐกิจและความสามารถทางเทคโนโลยี การพัฒนา J-36 หากเกิดขึ้นจริงจะทำให้จีนกลายเป็นประเทศที่มีเครื่องบินล่องหนถึง สองถึงสาม รุ่นในเวลาเดียวกันซึ่งน้อยประเทศมากที่จะสามารถทำได้ แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า J-36 มีอยู่จริงหรือไม่แต่ความน่าสนใจของมันก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้ชมทั่วโลกติดตามและตั้งคำถามกับอนาคตขององค์การรบทางอากาศ โลกในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นโลกที่เทคโนโลยีก้าวไปอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เราเห็นในวันนี้อาจเป็นเพียงเงาของสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และ J-36 Tiongkok ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญของสนามรบในอนาคต ดังนั้นการรีวิววันนี้จึงไม่ใช่เพียงการเล่าถึงเครื่องบินล่องหนลำหนึ่ง แต่เป็นการเปิดมุมมองใหม่ให้เราเห็นว่าจีนอาจมีเป้าหมายที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโลกในด้านเทคโนโลยีการทหาร และ J-36 ก็คือสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้นั้น ถึงแม้จะยังไม่มีการยืนยันชัดเจน แต่เรื่องราวของมันก็เพียงพอที่จะทำให้เราต้องจับตามองในทุกย่างก้าวของกองทัพอากาศจีน ถ้าคุณชอบการรีวิวในครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง TK Studio เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดเข้มข้นเกี่ยวกับโลกการบิน การทหารและเทคโนโลยีในอนาคตขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป